เราบ่ได้มีดินอยู่มาอยู่ดินหมู่ไปเรื่อยๆสิบ่นี่ฮะ
อยู่ไปกันไปวันนั้นแหละ
เอาเลย เราบ่แม่นคนบ้านนี้บ่
ก็ลองชายแม่นี่แหละ
น้องชายเจ้านี่ ท่านหมอนี่ได้
โดย โดย
น้องชายแท้ๆนี่บ่
น้องชายใจแท้นี่แหละ
น้องชายแท้ๆนี่เนาะ
มันคือว่าแล้วเออกับมันบ่มีบ่อยู่อยู่เท่าดิน รวมลูกน้ำตามัน
โอ้
แล้วคนมันบ่มี
แล้วบัดนี้เพิ่นเราเฮ็ดแนวใดเด้เราจะปลูกเฮือนบ่หรือว่าเฮ็ดจังไดเนาะ
บ่จักลำลาว
เราสิบ่ขายที่นี่
บ่ขายดอกบ่โก้ แม่ก็บ่ให้ขายแล้วที่มันบ่ขายดอกมันมีบ่อยู่แล้ว
อืมอันนี้ปันให้ต่างปันให้บ่อันว่าหกพันนี่
บางปั่นนะฮะแต่บ่แม่นน้องชายก็บ่ปั่นแล้ว
แต่เก่านี่แพงบ่ซำนี้เนื้อที่ขนาดนี้ซำนี้
โอ้สามหมื่นสี่หมื่นก็มันมันอยู่ไรหรือ
สามหมื่นสี่หมื่น
มันอึดดิ้นแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มันอึดเนาะ
ดินบานบ่มีดินไม่ได้ไม่จะดินโคกันจะดินเขาเจ้าทั้งเบิดได้แต่เบิ่งมันจะรักปูนรักปูน
อืม กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวกับไพเบิร์ดทุกคู่สู่คนพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวกับไพคือเก่ามื้อนี้ ทักทายสบายดีกันมื้อนี้กับบ่าวกับไพก็อยู่ที่บ้าน หรือว่าอยู่ที่พักของท่านหมอเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้เดินทางมาหาท่านหมอว่า ทางบ่าวบอสมีผู้ใหญ่ซื้อที่ให้ จักหน่อยจักหลายปานใดพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ทางบ่าวกับไพก็สิมาถามท่านหมอความรู้สึกของท่านหมอว่ามีผู้ซื้อที่ให้มีความรู้สึกเป็นจังไดดีใจบ่โอเคพี่น้องมาฮอดแล้วก็บ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะเสียงตัดไม้พี่น้องดังสนั่นอยู่เนาะโอเคพี่น้องบ่ต้องว่าหลายอย่าห่าง ก็สิพาพี่พาน้องเฮา เลาะเบิ่งเนาะจุดหมายหรือว่าเขต ดิน ที่ทางเพิ่น ได้ขายให้ท่านหมอว่ามี ระยะ กว้างหอม ปานใดพี่น้องโอเคไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันกับบ่าวของไผพี่น้องเอ้ย ดินเจ้าอันเพิ่นชื่อนี่เนาะแม่
โดย
คือว่า เรานี่บ่มีบังอยู่บังเศร้าเนาะเรานี่เนาะ
มีเราไม่บ่อยู่ไหนเราไม่มีที่อยู่
เราบ่ได้มีดินอยู่มาอยู่ดินหมู่ไปเรื่อยๆสิบ่นี่ฮะ
อยู่ไปกันไปวันนั้นแหละ
เอาเลย เราบ่แม่นคนบ้านนี้บ่
ก็ลองชายแม่นี่แหละ
น้องชายเจ้านี่ ท่านหมอนี่ได้
โดย โดย
น้องชายแท้ๆนี่บ่
น้องชายใจแท้นี่แหละ
น้องชายแท้ๆนี่เนาะ
มันคือว่าแล้วเออกับมันบ่มีบ่อยู่อยู่เท่าดิน รวมลูกน้ำตามัน
โอ้
แล้วคนมันบ่มี
เพิ่นขายให้นี่หกพันบาทเนาะแม่
สองหมื่นหกอืม
สองหมื่นหก แล้วบัดนี้เพิ่นเราสิเฮ็ดแนวใดเด้เราจะปลูกเฮือนบ่หรือว่าเฮ็ดจังไดเนาะ
บ่จักลำลาว
เราสิบ่ขายที่นี่
บ่ขายดอกบ่โก้ แม่ก็บ่ให้ขายแล้วที่มันบ่ขายดอกมันมีบ่อยู่แล้ว
อันนี้ปันให้ต่างปันให้บ่อันว่าหกพันนี่
บางปั่นนะฮะแต่บ่แม่นน้องชายก็บ่ปั่นแล้ว
แต่เก่านี่แพงบ่ซำนี้เนื้อที่ขนาดนี้ซำนี้
โอ้สามหมื่นสี่หมื่นก็มันมันอยู่ไรหรือ
สามหมื่นสี่หมื่น
มันอึดดิ้นแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มันอึดเนาะ
ดินบานบ่มีดินไม่ได้ไม่จะดินโคกันจะดินเขาเจ้าทั้งเบิดได้แต่เบิ่งมันจะรักปูนรักปูน
ป้าโธ่
มันจะดิ่นคนนะได้ดิ่นเขาเจ้าไม่มีเจ้าของมันไง
กว้างนี่สิบเมตรบ่นี่
คือบอกว่าชิ้นแม็กบนถุนเท่าไหร่ได้พื้นไทย
สิบเมตรทางยาวนี่คือว่าเช้าเท่าไหร่เช้าสี่บ่ เช้าสี่เช้าเอ็ดที่แหละทางหนึ่งเช้าสี่ทางหนึ่งเช้าเอ็ดเมตร
แม่
เพิ่นไปใช่ใช่เดี๋ยวนี้
เจ้าคนไปใช้ทานหมอ
บ่เห็นเนาะ
ไปหาแตงโอนบ่ไปใช้แล้ว
โอ้ข้าวน้ำนี่เพิ่นกินน้ำเจ้าบ่
เอาเพิ่นจะไผเอามาให้หมู่นั่นเพิ่นเอามาให้กินข้าวนั่นแหละเพิ่นเอามาให้ เช้าไปโลนึงดอก ข้าวเพิ่นจักไผแล้วมาให้เราทุก
เออคือว่าเลิกกับ เมียนี่เมียอะไรหนีคือว่าสิบ่
จักเบอะไรนี่จักโผอะไรนี่แล้วไปทุกคนไปป้ากัน
แม่นบ่ ต่างคนต่างไปต่างไผต่างมัน
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ อืม
บ่ได้อยู่ร่วมกัน
ไม่ได้อยู่น้ำกัน มันกินข้าวนั่นแล้ว
แต่ก่อนเราเป็นหมอแบบใดน่ะหมอซักยาคนนี่บ่
เด้อสิรับเป็นหมอเลยล่ะชักยาชักยาเพศบานน้ำบานน้ำบือนี่แล้ว
เป็นหมออาสาสมัครบ้านแพทย์บ้าน
อืม
แล้วเลิกกับเมียบัดนี้
เลิกกับปี
เลิกกับเมียมาได้เก้าเดือนแล้วล่ะว่าบ่
เจ็ดเดือนแปดบ่เดือนเจ็ดดำนา
โอ้ เก้าเดือนแล้วยังว่าทำใจบ่ได้คือว่าสิบ่
ทำใจบ่ได้แล้วมันเพเลย
เอ้ยช่างว่าแท้ เฮาว่าตะกี้นั่นว่าสิหางานให้เพิ่นเฮ็ด ไปบ่ไปเฮ็ดงานว่ะ
อืมโดย
เพิ่นว่าย่านบ่มีงานเฮ็ดมีงานเฮ็ดหาประกันว่ะเจ้าจะไปบ่เพิ่นว่าเฮ็ดงานอยู่กูมื้อก็ย่านเมื่อยแล้วเพิ่นว่า เอ้าก็มีมือพักให้อยู่ว่ะเพิ่นว่ารถจักได้ใดบ่ไปบ่ ให้คำตอบเลย
ว่าเนี่ยเรารับกับอีกอย่างนึงรับก็เท่าเด้มันแห้งกระลุงเลย
ห้าสิบนึงแล้ววะบ่
ห้าสิบปลายแล้ว
ห้าสิบปลายโอ้ยผู้มีอายุหลายกว่าเราก็ยังมียังไปอยู่คือผู้เฒ่าพายนี่อายุละแปดสิบห้าเลยเรายังเฮ็ดเวียก
อืม
อยู่ปากเซผู้เดี๋ยวนี้เรายังเฮ็ดได้
อันนี้ก็จักแล้วบาทนี่เราได้บนอยู่เลยตะกี้เราตั้งโตบ่ได้ ตั้งโตบ่ได้แล้วบ่มีบนอยู่บนเช้า เราอยู่น้ำเอยน้ำหนองกับแม่อยู่เนาะเอยเอยหนองก็อยู่น้ำลูกน้ำเต้าไปนั่นเลย
เราบ่ได้มีลูกบ่ซะ
มีได้ลูกเบเบเบตัวเก่าแล้วมันตายยังน้อยหนึ่งลูกก็อยู่น้ำแม่เช้าเขา
ยังน้อยๆหนึ่งเนาะ
เอ้ย แปดเก้าปีหนึ่ง
ท่านหมอบัดนี้ได้ที่เป็นของตัวเองแล้ว ยิ้มเปื่อยๆแล้วบัดนี้
อืม
ว่าจะมาถามความรู้สึกความดีใจของเพิ่นได้ที่ใหม่แล้วสิเฮ็ดจังไดกับที่ดินที่ได้มานี่นะบ่เห็นครับ
<laughs>
เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดบัดนี้สิปลูกผักปลูกหญ้าขายบ่หรือว่าจังใดสามมีไม้มีมือสามตั้งจิตตั้งใจได้ เนาะ
เออ
หาแนวคิดหาแนว
อืมแม่นแล้ว
สิมาเฮ็ดแนวมันออกดอกออกผลได้เนาะจึงได้เนาะ
แม่น
เลิกกับเมียมากะแปดเก้าเดือนแล้วก็ต้องทำใจได้ในแล้วว่า
ได้
เฮาต้องพึ่งตัวเองและเป็นหลัก
ทำใจได้แล้วมัน เพิ่นมีบนอยู่บนเช้าแล้วบาทนี่มีดินมีดอนมันก็ทำใจได้แล้วคน
โดย
แต่กี้มันยังบ่มีบนอยู่แล้วจักสิไปว่าใด
แบบว่าเร่ร่อนคิดบ่ออกชอบบ่เขา
อยู่น้ำหมู่ ที่บ่ชอบบ่คามันจะอุกอ่างเลยแหละมันบ่ได้ชอบแบบว่าคนจนเนาะ
อืม เยอะมีแต่พึ่งตัวเองแหละเป็นหลักก็ดี
บัดนี้มันเพิ่นมีบ่อนอยู่กับสิขายได้บัดนี้แต่ว่าเอ้ยก็ดีใจน้ำน้องมีบ่อนอยู่
โดย
เห็นแม่นผู้อื่นก็บ่ปั้นให้ดอก ดินลูกสาวน้องจะใช้ดินลูกสาว
อันนี้น้องแท้ๆเนาะ เป็นลูกสาว
อืมหลานหลานปั้นให้อยู่ ดินมันก็บ่ได้กว้างดอกน่ะน่ะมันก็เท่านี้แหละมันปั้นให้นะบ้าวบ่มีบ่อนอยู่
อืม กวางแต่อยู่เราก็ดินเราก็เนาะ
เนาะอืม
คือว่าตะกี้คือว่าหายลงไปอยู่รูปเราจากอยู่เองเพิ่นบ่บ่นรูปๆนะ บ่แม่ปะ
โยกโยกเขาให้อยู่เขาว่าให้อยู่รูปผ่านเจ้า <laughs> ว่าไปว่านั่นแหละจะหายแล้ว
อ้าว เราว่าย่านน้ำท่วม บัดฝนตกมาน่ะหั่นนะ
นั่นแหละ โทมมันก็ลาดบ่ได้นำใช่ห้อง
เฮาก็เลยว่าเอ้าเพิ่นให้เจ้าลงมาอยู่ในโกนนี่บ่หรือว่าเจ้าตั้งอยากอยู่เองเราว่าเพิ่นให้มาอยู่บางนี่อยากให้อยู่บนสูงก็บ่ให้อยู่เราว่า แม่นบ่แม่ป้า
แม่เนี่ยลูกหลานเขาแหละเขาหายแล้วเขาเว้าแล้วผมจะหายแล้วเว้าเลยเขาเรียก
เอ อ เขาอยากให้เราเราแบบว่า
อืม
บ่อยากคิดช่วยเจ้าของเนาะ
อืมเดี๋ยวว่าเขายังหายแล้วเราแล้วก็โดดกระเด้าแล้วเขาเว้าใช่แล้วเราอุกอ่างเลย
โอ้ว่าประชดเรา
เราไปชนแล้วแท้จริงกันได้น้ำหลานได้หลานได้ปั่นให้แน่
โดย ว่าประชดเราจะให้เรานี่แบบว่าให้มีจิตใจแบบ
อืมให้มีจิตใจ
ให้คิดแบบว่าโอ้อยากสู้อยาก เฮ็ดอยากหาเนาะว่าแต่กันเนาะ
อืมอืมอืมแม่นแม่น
อืม
แบบนี้จนสุดท้ายแล้วนี้ก็ ปั่นให้แล้วในหลานเนี่ยมันนั่นแหละ
บาบอสบ่อน ได้เอาเงินมาซื้อให้เพิ่นนี่
แม่นมา
เนาะ
แม่ก็มาบ่ทันแม่ก็อยู่ผมมาเพิ่นกินข้าวเพิ่นเลิกเลย
โดย ดีใจน้ำทันหมอเพิ่นพี่น้องเอ้ย ที่มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อดินให้เป็นของเจ้าของบาทนี่ บ่เห็นครับจักไปหา ผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ สั้นเฮาก็จะไปเบิ่งเฮือนน้องแต่อ่อนก่อนบางเทื่อเพิ่นไปพุ่นได้แม่เด้ออ่ะสบายดีแม่
แม่ สวัสด
โดยสบายดี
ี
นี่แหละพี่น้องคือทางเอื้อยของท่านหมอเพิ่นว่ามื้อแลงหรือว่าแดดอ่อนพี่น้องเอ้ยทางท่านหมอเพิ่นนี่เพิ่นจะมาถางออกแล้วก็ กลนอก พวกที่เป็นพุ่มไม้พุ่ม พวกหญ้าถอกหญ้าเทินนี่นะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือบอนท่านหมอเพิ่นพักเพิ่นเช่าพี่น้องเอ้ย ดินนั้นเพิ่นขายก็คือสิประมาณนี้พี่น้องกะบานเนาะ นี่นะพี่น้องลัก ลักมานี่พี่น้องนี่ เครื่องไม้นี่พี่น้องถุงยางนี่เห็นบ่นี่ จากถุงยางนี่พี่น้องเอ้ย จากถุงยางนี่ไปใช้พุ่นบัดนี่ พุ่นแหละพี่น้องไปใช้ถุงยางพุ่นเห็นบ่พี่น้องผู้ผู้ผู้ถุงยางผู้บางไฟสิซูมมาให้เบิ่งใกล้นี่ นี่พี่น้อง ถุงยางขาวๆนี่เห็นบ่นี่ ขาวๆตัวนี้แหละมาใส่ลักถุงยางตัวนี้เนาะ นี่พี่น้อง มาใส่ถุงยางลักตัวนี้ คือความยาวจากถุงยางเครื่องไม้นี่มาหาถุงยางเครื่องไม้ตัวนี้นี่ยี่สิบสี่เมตร ความยาวพี่น้องเลยแล้วก็ความกว้างบัดนี้ ความกว้างก็ สิบเมตรพี่น้องเลย นี่แหละมองสถานที่กะโอ้ยมีแต่โศก แต่โศกแต่ พี่สังเนาะ มีแต่โศกมีแต่หลุมเป็นบ่อพี่น้องเว้ยเพิ่นขายให้ทางท่านหมอเพิ่น ทางนี้นั้น จากมุมจากมุมนี่ไปหาไปหามุมนั้นมีอยู่ยี่สิบเอ็ดเมตร ยี่สิบเอ็ดเมตรคูณ สิบเมตร บัดอีกทางด้านทางในพุ่นน่ะเป็นยี่สิบสี่เมตร ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ทางมันแบบว่าแบบ แบบว่าหน้าดินเนี่ยมันยวงนะมันยวงแหละ ทางหนึ่งสาวเอ็ดทางหนึ่งสาวสี่เนาะทางหนึ่งกะ แต่ว่าทางกว้างอ่ะสิบ สิบคูณสาวสี่คูณสาวเอ็ด ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนื้อที่กะ อยู่ในราคา สหกพันบาทเบื้องหลังของทางบ่าวกับไพ่นี่กะมองคนอยู่พี่น้องเอ้ยมองคนพักนี่พี่น้อง เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยนี่ มองท่านหมอเพิ่นอยู่เพิ่นนอนอยู่นี่ แต่ละมื้อนะ พื้นไฟนี่โอ้ยบ่อยากสิเว้าเลยพี่น้องมืดเนาะตกกลางคืนมาแล้วมืด เพิ่นก็บ่มีบอนอยู่ ตั้งแต่เมียไล่ หนี เมียไล่หนีแล้วก็บ่มีบอนอยู่ มาอยู่นี้บัดนี้มาอยู่นี่บัดเพิ่นหามาอยู่ในโขนหนอง มาอยู่ในโขนหนองเพิ่นก็อยู่ อยู่ไปอยู่ป่า แล้วก็มีผู้ใหญ่บาทนี่ซื้อดินให้ อ๋อถือว่าบุญวาสนาลายเนาะพี่น้อง เพื่อจะได้ดินได้ บอนอยู่บนเสาชำนี้นี่โอ้ยบ่แม่นง่ายเลยนี่ฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยท่านหมอก็บ่ได้อยู่นี่จักเพิ่นไปไส เพิ่นสิแม่นดีใจแล้วว่าเพิ่นได้ดินดอนตอนหญ้าได้ที่ดินใหม่ จัก เพิ่น ดีใจบ่หรือว่าจังไดยังบ่ทันเห็นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นได้ให้คำปฏิญาณนำเอื้อยเพิ่นว่ามื้อแลงสิมากลออกมาทางออกให้มันแปลน มีแต่ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ว่า ท่านหมอเพิ่นเว้านี่เพิ่นสิเฮ็ดได้บ่หรือว่าบ่ได้พี่น้อง ถ้าว่ามาอีกเทื่อหน้านี่ยังเป็นประหกแนวนี้นี่แม่น ท่านหมอตั้งบ่จักเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งโลดนี่พี่น้อง เพิ่นว่ามื้อแลงเพิ่นจะมาถางมากลต่อออกเบิดเพิ่นเว้า โอเคพี่น้องเอ้ย มีแต่เราเบิ่งเราชมนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างเด้อมีแต่ขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมติดตามและก็ให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาขอให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี